พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่างตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมาก บริเวณจังหวัดมุกดาหาร นครราชสีมา อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อน โดยหลีกเลี่ยงการทำงาน หรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตาม ข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน